อ่า เรามาทำกรวยดอกไม้ไหว้พระ กรวยอเนกประสงค์โดย ไม่ต้อง เย็บนะคะ โดยไม่ต้องเย็บเลยนะคะ ค่ะ เริ่มแรกเลย เราตัดใบตองมานะคะ สองนิ้ว สองนิ้วครึ่งก็ได้นะคะ ยาวเจ็ดนิ้วหรือแปดนิ้วก็ได้นะคะ เราตัดใบตองมา ตัดหัวตัดท้ายเช็ดมาทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ พับประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ พับเลย ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก นี่นะคะ ดูมือ ทำกรวยช้าๆนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้เราพับเก็บ พับเก็บมุมไปเลยนะคะ เราใส่ดอกไม้ เราเตรียมดอกไม้มาได้เลย ทุกอย่างเราเสียบได้เลยนะคะ หรือมีเวลากระชั้นชิดเราก็ทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรเยอะแยะมากมาย มือเรานี่แหละ อ่า ดูชัดๆอีกทีนะคะ ใบตองสองนิ้วครึ่งนะคะ สองนิ้วครึ่งยาวประมาณแปดนิ้ว เจ็ดนิ้ว แปดนิ้ว ตัดหัวตัดท้ายมาข้าง ข้างหัวอยู่ทางขวามือนะคะ กลับด้าน เอาทางหัวเข้าหาตัวเรา พับประมาณนี้ นี่นะคะ นิ้วของเราบังคับอยู่นะคะ นี่ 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 ถ้าเราไปวัดไปวา หรือใครก็บอกว่าทำกลวยให้หน่อย แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องมีลวดเย็บหรือแม็กใดๆทั้งสิ้น ทำกลวยไหว้พระหน่อย นี่ได้เลยค่ะ ดอกไม้ข้างทาง ดอกเข็ม ดอกอะไรได้หมดนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทำกลวย หากชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่พันธ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่พันธ์จะมีคลิปดีๆ มีสาระประโยชน์ออกมาทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ